เราเกิดมาสร้างบารมีกันนะจ๊ะมาทำพระนิพพานได้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีก็ต้องสร้างกันให้มันเต็มที่เพราะเราใช้บุญเก่ากันไปทุกวันมีวันหมดก็ต้องสร้างสมบุญใหม่ให้มันเกิดขึ้นทุกวันเช่นเดียวกับที่บุญเก่าหมดไปทุกวันพระบุญเป็นเป็นพลังงานที่พิเศษที่จะทําให้เรามีความสุขและความสําเร็จในชีวิตทั้งในมนุษย์ยน์โลก ในเทวโลกรวมทั้งในสังสารวัฏในสังสารวัฏที่ไม่มีทะไรแล้วมีแต่บุญกับบาปเท่านั้นแหละเทียบปะทะกันอยู่ในทางพูดตอบยามซ้ำเดิมเอาไว้ทุกๆปัแนละแล้วก็ตัดสินกันที่บุญที่บาปเราดูข้อสรุปที่พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าท่านสรุปว่าชีวิตในสังสารวัฏสิ่งที่ควรทาคืออะไรบรรทัดเดียวนี่ดีมากเลยคือ ละชั่วทำดีทำใจให้ใสเห็นไหมจ๊ะคือบุญบาปแค่นั้นเองจนกระทั่งใจมันบุญเหนือบุญเหนือบาปไปแล้วมีบุญเต็มเปี่ยมจ่มันพ้นจากภาวะของภพไปเป็นความบริสุทธิ์ของดวงจิตทำให้จิตมีคุณภาพและก็มีอนุภาพมากมาก